คืนฝนตกที่เปลี่ยนชีวิต เสียงฝนโปรยลงมาบนหลังคาอย่างหนักในคืนนั้น นิดาเดินวนอยู่ในบ้านไม้สองชั้นที่เงียบสนิท สามีของเธอ ศักดิ์ขับรถไปทำงานต่างจังหวัดอีกตามเคย เป็นเดือนที่3แล้วที่เขาไม่กลับบ้าน โทรศัพท์ของเธอวางนิ่งสนิท ไม่มีข้อความ ไม่มีสายเรียกเข้า มีเพียงเสียงฝนที่ดังราวกับจะกลบเสียงหัวใจของหญิงคนหนึ่งที่กำลังเหงาจนแทบขาดใจ เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นไฟจากบ้านข้างๆ ที่เพิ่งมีคนมาเช่าอยู่ไม่กี่สัปดาห์นี้ ชายคนนั้นชื่อธันวา เพื่อนเก่าของศักดิ์ในสมัยเรียนช่างยนต์ด้วยกัน เขาเข้ามาทักทายตั้งแต่วันแรกที่ย้ายเข้ามาอยู่ ด้วยรอยยิ้มอบอุ่นและสายตาที่นิดาไม่กล้ามองตรงๆนานนัก พี่นิดอยู่คนเดียวเหรอครับ คืนนี้ฝนแรง เดี๋ยวไฟดับอีกแน่ ค่ะ ศักดิ์ไม่อยู่ เขาไปทำงานที่ระยองน่ะ งั้นผมฝากเบอร์ไว้ก่อนนะ ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็เรียกใช้ได้เลยนะครับ คืนนั้นเธอไม่ได้โทรหาเขาเลย แต่คืนนี้ไม่เหมือนคืนไหน ไฟในบ้านกระพริบวูบแล้วดับลง เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นจนหัวใจเธอสั่นวาบ นิดาควานหาเทียนไขแต่ไม่เจอ พอหยิบไฟฉายได้ เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น พร้อมเสียงเรียกจากนอกบ้าน พี่นิด ผมธันวานะครับ ไฟบ้านดับด้วย เดี๋ยวผมมาช่วยดูฟิวส์ให้ เขาถือไฟฉายกับไขควงมาในมือ เสื้อเปียกแนบตัว กล้ามแขนขึ้นเป็นมัดๆ จากแรงงานช่างที่ไม่เคยหายไปตามกาลเวลา กลิ่นน้ำฝนกับกลิ่นสบู่จางๆลอยแตะจมูกนิดาจนเธอใจเต้น เขาก้มซ่อมตู้ฟิวส์อยู่ไม่นาน แสงไฟก็กลับมา แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือบรรยากาศในห้องนั่งเล่น ขอบคุณนะธันวา พี่กลัวฟ้าผ่าจนมือสั่นหมดแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ พี่อยู่คนเดียวแบบนี้ผมไม่สบายใจหรอก คำพูดนั้นทำให้เธอต้องหลบตา เสียงฝนข้างนอกยังดังกึกก้อง แต่ภายในบ้านกลับเงียบเกินไป นิดาไม่รู้ว่าตัวเองคิดอะไรอยู่ เธอแค่รู้ว่านานเหลือเกินแล้วที่ไม่มีใครอยู่ใกล้เธอขนาดนี้ ธันวา เสียงเรียกแผ่วเบาเหมือนลมหายใจ ครับพี่ เขาหันมามอง ดวงตาคู่นั้นสะท้อนแสงไฟสีเหลืองอุ่นๆ มันเต็มไปด้วยความห่วงใยและบางอย่างที่เกินเลยกว่านั้นในเสี้ยววินาทีที่ทั้งคู่มองกัน โลกภายนอกเหมือนหยุดหมุน มือของธันวาเอื้อมไปแตะมือของเธอเบาๆ นิดาไม่ขยับหนี อย่ามองผมแบบนั้นสิพี่ แล้วจะให้พี่มองยังไงล่ะ เสียงของเธอสั่นก่อนที่น้ำตาจะไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เขาโอบเธอไว้แน่น ฝ่ามืออุ่นแตะที่แผ่นหลัง เธอรู้ว่ามันผิด แต่หัวใจของเธอไม่ยอมฟัง คืนนั้นฝนยังคงตกไม่หยุด และสิ่งที่เกิดขึ้นในเงามืดของห้องเล็กๆกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความลับที่ไม่มีใครควรจะรู้ เลือดหยดแรกของความลับ แสงเช้าอ่อนๆ สาดลอดผ้าม่านเข้ามาในห้อง นิดาลืมตาขึ้นมาช้าๆ ก่อนรู้ตัวว่า ร่างกายยังคงอยู่ในอ้อมแขนของธันวา ผ้าห่มสีขาวพันกายไว้หลวมๆ ทุกอย่างเมื่อคืนยังไม่ทันจางจากใจ เขานอนหลับอยู่ข้างเธอ เสียงหายใจสม่ำเสมอ ใบหน้าคมที่มีหยาดน้ำฝนเกาะอยู่ตรงปลายเส้นผม เธอมองเขาด้วยหัวใจสั่น ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความรู้สึกที่ไม่ควรเกิดขึ้นตั้งแต่แรก นิดาค่อยๆ ดึงแขนตัวเองออกจากอ้อมกอด ลุกขึ้นแต่งตัว แล้วเดินออกจากห้องเงียบๆ แต่หัวใจกลับเต้นแรงยิ่งกว่าทุกครั้งที่เคยมีใครแตะต้อง เมื่อคืนมันไม่ควรเกิดขึ้นเลยนะ เธอกระซิบกับตัวเอง น้ำตาไหลออกมาเงียบๆ ก่อนจะยกมือขึ้นกุมหน้าท้องอย่างสับสน หลายสัปดาห์ผ่านไป ศักดิ์กลับมาจากต่างจังหวัด พร้อมของฝากเต็มกระเป๋า เขาโผล่เข้ากอดภรรยาแน่น เหมือนจะชดเชยเวลาที่หายไป แต่ในอ้อมกอดนั้น หัวใจของนิดากลับหนักอึ้ง พี่คิดถึงนะ นิดา ขอโทษที่ปล่อยให้อยู่คนเดียวตั้งนานนะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ พี่ศักดิ์ทำงานเถอะ ฉันเข้าใจน่ะ เสียงของเธอสั่น แต่ก็ยังฝืนยิ้มเอาไว้เต็มที่ ศักดิ์ไม่รู้เลยว่าทุกเช้า เธอต้องลุกขึ้นไปอาเจียนหน้าห้องน้ำ ไม่รู้เลยว่าเธอเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายตัวเอง และไม่รู้เลยว่าในท้องนั้นไม่ได้มีเพียงเลือดเนื้อของเขา วันหนึ่ง เมื่อเธอเดินออกจากคลินิกในหมู่บ้าน มือกำแน่นในกระเป๋าเสื้อ มีผลตรวจตั้งครรภ์แผ่นเล็กๆ อยู่ในนั้น 2 ขีดขึ้นชัดเจน นิดาแทบทรุดตรงนั้น น้ำตาไหลพรากท่ามกลางแดดแรงๆ ที่ไม่มีใครสังเกตเห็น เธอรู้ทันทีว่ามันคือผลลัพธ์จากคืนฝนตกคืนนั้นเอง คืนที่หัวใจพาเธอเดินทางผิด แต่กลับกลายเป็นชีวิตอีกหนึ่งชีวิต ที่กำลังเติบโตขึ้นในท้องของเธอ คืนนั้นธันวาแวะมาที่บ้านอีกครั้ง เขาถือถุงของกินมาให้เหมือนเดิม แต่ครั้งนี้นิดาไม่กล้ามองหน้าของเขา พี่นิด พี่ดูไม่สบายนะ มีอะไรหรือเปล่าครับ ไม่มีอะไร พี่แค่เหนื่อยนิดหน่อยน่ะ แต่พอเขาก้าวเข้ามาใกล้ แววตาของเธอสั่นไหว น้ำตาที่กั้นไว้ก็ไหลออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ ธันวา พี่เป็นอะไรไปครับ บอกผมสิ เธอยื่นแผ่นตรวจตั้งครรภ์ให้เขาดู มือสั่นจนแทบถือไม่ไหว ธันวาชะงัก มองแผ่นนั้นอยู่นาน ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมาสบตาเธอ พี่ นี่ของผมเหรอ อย่าพูดแบบนั้นสิ พี่ไม่อยากรู้คำตอบ พี่ไม่อยากให้ใครรู้เลย ธันวา ได้ยินไหมเนี่ย คำพูดของเธอสั่นเครือเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แล้วผมต้องทำยังไงล่ะพี่ ต้องยืนอยู่ตรงนี้เฉยๆเหรอ ทั้งๆที่รู้ว่าลูกของผมอยู่ในท้องของพี่น่ะ นิดาหลบตาไม่กล้าตอบ เพราะความจริงที่อยู่ในท้องเธอ มันคือระเบิดเวลาที่พร้อมจะทำลายทุกอย่าง ตอนท้ายของคืนนั้นธันวายืนมองไฟจากบ้านนิดาที่ค่อยๆดับลง เขากำมือแน่นสูดลมหายใจลึก ในหัวเขามีแต่คำเดียวที่วนซ้ำ ลูกของเรา แต่สำหรับนิดา มันคือคำว่าความลับที่ไม่มีวันเปิดเผย ความสงสัยเกิดขึ้น เสียงหม้อแกงเดือดเบาๆ ในครัวตอนเช้า นิดายืนจ้องหม้อด้วยสายตาเหม่อลอย เธอจับท้องที่เริ่มป่องเล็กๆ อย่างแผ่วเบา ทุกเช้าที่ผ่านไป เธอจะรู้สึกถึงการเต้นของชีวิตในตัวเองชัดขึ้น แต่ทุกจังหวะหัวใจนั้นกลับเตือนว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของศักดิ์ ศักดิ์เดินเข้ามากอดจากด้านหลัง เขายิ้มกว้าง น้ำเสียงอบอุ่นเหมือนเดิม เมียพี่ทำกับข้าวหอมเหมือนเดิมเลยนะ อืม พี่หิวไหม เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็เสร็จละ แต่รอยยิ้มของเธอสั่น มือที่เย็นเฉียบในอ้อมกอดนั้น ศักดิ์รีบเอียงหน้าไปมอง เห็นใบหน้าของเธอซีด และแววตาที่ไม่เหมือนเดิม นิดา เธอไม่สบายหรือเปล่าช่วงนี้ ดูผอม แล้วก็หลบหน้าพี่บ่อย มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีหรอก พี่ศักดิ์ พี่อย่าคิดมากเลย ฮอร์โมนพี่คงแปลก เพราะเธอกลืนคำสุดท้ายไว้ หัวใจแทบหยุดเต้น แต่เสียงฝีเท้าของลูกบ้านข้างๆ ช่วยเบี่ยงเบนความสนใจของศักดิ์ไปได้พอดิบพอดี ธันวาเดินผ่านมาในชุดช่างเก่าๆ ถือถังน้ำกับประแจ ศักดิ์ทักด้วยรอยยิ้ม อ้าว ธันวา อยู่บ้านติดกันแท้ๆ ไม่รู้เลยว่ามาเช่าอยู่ตรงนี้ด้วยน่ะ ครับพี่ ผมย้ายมาทำงานแถวนี้พอดี ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งนะครับ ทั้งคู่หัวเราะคุยกัน เหมือนเพื่อนเก่าสมัยเรียนที่มีเรื่องเล่ามากมาย นิดายืนฟังอยู่ หัวใจของเธอร่วง เพราะคนสองคนที่เธอไม่อยากให้มาเกี่ยวพันกัน กลับมายืนอยู่ตรงหน้าในเวลาเดียวกัน คืนนั้นศักดิ์หลับสนิท หลังดื่มเหล้าเข้าไปกับเพื่อนเก่าข้างบ้าน ส่วนธันวาเดินกลับห้อง แต่ก่อนจะปิดประตูสายตาของเขาเหลือบไปเห็นนิดายืนอยู่ที่ระเบียงบ้าน เพียงสบตากัน ทั้งคู่ก็รู้ว่าไม่มีคำพูดไหนจำเป็นอีกแล้ว พี่นิด ผมอยากคุยด้วยหน่อยนะ เสียงกระซิบแผ่วเบา พอให้ได้ยินในความมืด นิดามองรอบๆ แล้วค่อยๆเดินออกไปที่หลังบ้าน ฝนตกปรอยๆ กลิ่นดินชื้น เหมือนคืนที่เริ่มต้นทุกอย่าง พี่บอกให้ธันวาอย่ามายุ่งกับพี่ พี่ขอร้องละ ผมทำไม่ได้ พี่ท้องอยู่ ผมรู้ว่าพี่พยายามปิด แต่ผมเห็นทุกอย่างในสายตาพี่ อย่าพูดต่อเลย ถ้าศักดิ์ได้ยินจะทำยังไงกัน เธอพูดพลางน้ำตาไหล ธันวาก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝนแรงขึ้นเรื่อยๆ เขากุมมือของเธอแน่น ผมจะไม่ให้ใครรู้ แต่ผมอยากดูแลลูก อยากอยู่ใกล้เขา แค่ให้ผมได้เห็นหน้าเขาทุกวันก็พอ คำพูดนั้นทำให้นิดาสะอื้น เธอสั่น ทั้งกลัว ทั้งสงสาร ทั้งรัก แต่ในหัวมีเพียงเสียงเดียว อย่าให้ความจริงหลุดออกไปเด็ดขาด ขณะทั้งสองยืนอยู่ใต้ชายคา แสงไฟจากห้องนั่งเล่นก็เปิดขึ้น เสียงของศักดิ์ดังลอดออกมาเบาๆ แต่ชัดเจน นิดา เธออยู่ไหนเนี่ย นิดาสะดุ้งหลุดจากมือของธันวาแทบจะทันที เธอวิ่งกลับเข้าบ้าน หัวใจเต้นแรงจนแทบขาด ธันวายืนนิ่ง มองประตูบ้านที่ปิดลง สายฝนยังคงเทลงมาไม่หยุด เขายกมือแตะอกตัวเองเบาๆ ราวกับจะสาบานกับความมืด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมจะไม่หนีไปไหน จนกว่าจะได้อุ้มลูกของเราด้วยมือของตัวเอง เสียงซุบซิบที่แทงใจ หลายวันต่อมา หมู่บ้านเริ่มมีเสียงกระซิบที่นิดาไม่อาจหลีกหนี หญิงสูงวัยแถวตลาดพูดกันเป็นเสียงเบา แต่ก็พอได้ยิน เห็นธันวาแถวบ้านนิดาบ้างไหม ขยันมาช่วยซ่อมนั่นซ่อมนี่ทุกวันเชียวนะ ผัวเขาก็กลับบ้านไม่บ่อยด้วยนะ ระวังจะมีข่าวไม่ดีเข้าน่ะ คำพูดนั้นเหมือนมีดบางๆ ที่บาดลึกลงในใจ นิดายืนหลบหลังร้าน ผลไม้ในมือแทบหลุดจากแรงสั่นของตัวเอง เธอกลับบ้านมาด้วยหัวใจเต้นแรง เหงื่อซึมไปทั่วทั้งตัว ศักดิ์นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ หน้าตาเรียบเฉย แต่แววตาเปลี่ยนไป นิดา วันนี้ไปตลาดมาหรือ ค่ะ พอดีซื้อของมาทำกับข้าว แล้วทำไมคนแถวนั้นเขาพูดกันแปลกๆ ว่าเธอกับธันวาสนิทกันจัง คำถามนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ เธอแทบหยุดหายใจ มือกำชายเสื้อแน่น เขาแค่เพื่อนบ้านกันนะคะ พี่ศักดิ์อย่าคิดมากเลย แต่เขามาบ้านเราแทบทุกวัน ช่วยซ่อมไฟบ้าง ล้างรั้วบ้าง มันไม่เยอะไปหน่อยเหรอ น้ำเสียงของศักดิ์เย็นจนใจของเธอสั่น นิดาพยายามยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นมันเต็มไปด้วยความฝืน พี่ไปทำงานต่างจังหวัดตั้งนาน เขาแค่ช่วยดูแลบ้านให้พี่เฉยๆเอง ศักดิ์ไม่ตอบ เขาเพียงพ่นลมหายใจออกมาเบาๆ แล้วลุกขึ้นเดินเข้าห้อง ทิ้งให้เธอยืนอยู่ตรงนั้นอย่างหมดแรง คืนนั้นนิดาเดินออกมาหลังบ้านอีกครั้ง ฝนไม่ตก แต่ลมเย็นและเงียบเกินไป ธันวายืนอยู่ตรงรั้วไม้ สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกกังวล พี่นิด เขารู้แล้วเหรอ ยังหรอก แต่คนเริ่มพูดถึงกันแล้ว ธันวาอย่ามาที่นี่บ่อยๆเลย พี่ขอร้องล่ะ ผมจะทิ้งพี่กับลูกไม่ได้ พี่รู้ไหม ผมตื่นทุกเช้ามาเพราะอยากเห็นลูกปลอดภัย นิดาหลับตาแน่น น้ำตาไหล เธอสั่นจนแทบยืนไม่ไหว แต่ถ้าศักดิ์รู้ ความปลอดภัยของเราทั้งหมดจะหายไป พี่ขอร้องล่ะ อย่าทำให้เรื่องนี้มันพังลงเลย ธันวากัดฟันแน่น เขารู้ว่าคำขอของเธอเหมือนขอให้เขาหายใจในความเจ็บ แต่สุดท้ายเขาพยักหน้าช้าๆ ก็ได้ ผมจะไม่เข้าไปอีก แต่พี่ต้องดูแลตัวเองกับลูกให้ดีนะ นิดาพยักหน้า น้ำตาไหลไม่หยุด สองคนยืนห่างกันเพียงรั้วไม้ แต่เหมือนมีกำแพงเหล็กคั่นเอาไว้ระหว่างหัวใจ รุ่งเช้า ศักดิ์ขับรถออกไปทำงาน แต่สายตาที่เขามองภรรยาในตอนลานจอดรถนั้นไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่ความรักอย่างเดียวอีกต่อไป มันมีทั้งความหวาดระแวง และคำถามที่เขายังไม่กล้าพูดออกมา คืนนั้นนิดานอนลง มือกุมท้อง น้ำตาไหลเงียบๆ เธอพึมพำกับตัวเองในความมืด ลูก ถ้ามีใครรู้ความจริง แม่จะทำยังไงดี สายตาที่จับผิด ศักดิ์กลับมาบ้านเร็วกว่าปกติในวันนั้น เขาอ้างว่าฝนตก รถติดกลางทาง แต่ในความจริงแล้ว เขาแค่อยากรู้ว่า ระหว่างที่เขาไม่อยู่ นิดาอยู่กับใคร รถกระบะคันเก่าจอดเงียบที่หน้าบ้าน เสียงเครื่องดับลงก่อนที่เขาจะก้าวเท้าเบาๆเข้าไปในรั้ว จากช่องหน้าต่างที่เปิดไว้เล็กน้อย เขามองเห็นเงาของใครบางคนอยู่ในครัว เธอหัวเราะเบาๆกับเสียงของผู้ชายอีกคน ศักดิ์ยืนนิ่งอยู่นาน ใบหน้าของเขาแข็งราวกับหิน มือกำแน่นจนเส้นเลือดปูด เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังจะถล่ม เขาผลักประตูเข้าไปแรงจนเสียงดังปัง ธันวาสะดุ้งหันมา นิดาหน้าเสีย สีหน้าซีดลงทันที อ้าว พี่ศักดิ์กลับมาเร็วจังครับ ผมแค่เอาไขควงมาคืนน่ะ ไขควงเหรอ ศักดิ์พูดเสียงเรียบ เอาคืนเสร็จแล้วก็กลับไปเถอะ เดี๋ยวฝนตกอีก บรรยากาศในห้องเงียบสนิท ธันวาพยักหน้ารับเบาๆ แล้วเดินออกไปจากบ้าน โดยไม่พูดอะไร ส่วนศักดิ์ยืนมองภรรยาอยู่นาน ก่อนจะพูดโดยน้ำเสียงเย็นเฉียบ นิดา เธอไม่เห็นต้องหัวเราะกับเขามากขนาดนั้นก็ได้ เขาก็แค่เพื่อนบ้านนะคะพี่ศักดิ์ เพื่อนบ้านเหรอ หรือคนที่มาแทนที่ฉันกันแน่ คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักที่ทุบลงกลางใจ นิดาชาไปทั้งตัว เธอพูดอะไรไม่ออก น้ำตาเริ่มไหล พี่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง ฉันก็แค่รู้สึกสงสัยนะนิดา ว่าช่วงเนี้ยเธอเปลี่ยนไปมาก ไม่ใช่แค่หน้าตานะ แต่สายตาเธอเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ด้วย ศักดิ์จ้องเธอ เขาอยากเชื่อในสิ่งที่เห็น แต่สัญชาตญาณผู้ชายกลับบอกให้ระวัง สุดท้ายเขาเดินออกจากห้อง ทิ้งเธอไว้กับเสียงสะอื้นเบาๆ คืนนั้นธันวายืนอยู่ในความมืดหลังบ้าน เขาเห็นแสงไฟจากห้องนิดาเปิดค้างไว้ทั้งคืน เขาอยากเดินเข้าไป อยากอธิบาย อยากปกป้อง แต่ทำไม่ได้ เขาเพียงยกมือแตะรั้วไม้ พึมพำกับความมืด ผมจะไม่ให้ใครทำร้ายพี่ได้ แม้แต่สามีของพี่เอง รุ่งเช้าศักดิ์มองภรรยาที่นั่งกินข้าวเช้าอย่างเงียบๆ เขาไม่พูดอะไรมาก แต่สายตาที่มองมันเต็มไปด้วยความระแวง ในมือของเขามีกระดาษใบหนึ่ง ที่ได้จากร้านขายของชำเมื่อคืนนี้ เป็นบิลค่าตรวจครรภ์จากคลินิกในหมู่บ้าน ที่มีชื่อนิดาอยู่บนนั้น เขากำมันแน่นในกำมือ และในใจคำถามเดียวที่ดังขึ้นคือ ลูกคนนี้ใช่ของฉันแน่เหรอ หลายวันมานี้ศักดิ์แทบไม่พูดกับภรรยาเลย เขาเงียบ เขาเย็นชา และเริ่มกลับบ้านผิดเวลา บางวันกลับดึก บางวันกลับเร็วจนจับทางไม่ได้ นิดารู้ดีว่าเขาสงสัย แต่เธอเลือกจะนิ่ง เพราะทุกคำอธิบายจะยิ่งกลายเป็นเชื้อไฟในความระแวงของเขา เธอเริ่มฝันร้ายทุกคืน เห็นภาพธันวากับศักดิ์ยืนเผชิญหน้ากัน และเธอต้องเลือกว่าใครจะอยู่ ใครจะไป เย็นวันหนึ่ง ศักดิ์แกล้งบอกว่าจะไปกินเหล้ากับเพื่อน แต่แท้ที่จริงแล้วเขาแอบขับรถวนกลับมาจอด เงียบๆที่หลังรั้วบ้าน จากในความมืด เขาเห็นเงาของชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ที่หน้าบ้านของตัวเอง ธันวา เขาถือกล่องเล็กๆในมือ เดินมาวางไว้หน้าประตู แล้วรีบหันกลับไป ศักดิ์รอจนเขาเดินลับสายตา ก่อนจะเดินออกมาจากรถมาหยิบกล่องนั้นขึ้นดู ข้างในมีเพียงของเด็กอ่อนชิ้นเล็กๆ ถุงถักมือกับถุงเท้าทารกสีขาว และกระดาษโน้ตแผ่นหนึ่งเขียนว่า ผมอยากให้ลูกได้อบอุ่นตั้งแต่ยังไม่ลืมตา ศักดิ์ยืนนิ่ง ใบหน้าชา เหมือนเลือดในกายหยุดไหล มือของเขากำกระดาษแน่นจนยับ ก่อนจะมองขึ้นไปยันห้องของนิดาที่เปิดไฟอยู่ ภายในห้อง นิดานั่งพิงหัวเตียง มือกุมท้อง น้ำตาไหลไม่หยุด เธอเห็นทุกอย่างจากหน้าต่าง เห็นศักดิ์เก็บกล่องขึ้นไป เห็นแววตาของเขาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ ทุกอย่างกำลังพังลงตรงหน้า เธอพึมพำเสียงสั่น ขณะน้ำตาไหลเปื้อนแก้ม รุ่งเช้าศักดิ์ไม่พูดอะไร เขาเพียงมองภรรยาด้วยสายตาเย็นชาและนิ่งเกินไป ระหว่างกินข้าว เขาวางช้อนลงและพูดเสียงเรียบ พรุ่งนี้ฉันจะพาไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลใหญ่หน่อย อยากรู้ว่าเด็กในท้องเป็นยังไงน่ะ นิดาชะงัก หัวใจแทบหยุดเต้น พี่ ไม่ต้องก็ได้ หมอคลินิกเขาบอกว่าปกติดีแล้ว แต่ฉันอยากเห็นเอง อยากแน่ใจว่าลูกฉันแข็งแรงดี คำว่าลูกฉันถูกเน้นชัดในน้ำเสียง นิดาก้มหน้าทันที มือเย็นเฉียบ เหงื่อซึมออกมาทั้งที่อากาศเย็น คืนนั้นเธอแอบออกมานั่งที่ระเบียงอีกครั้ง เงาไฟจากบ้านของธันวายังส่องสลัวอยู่ เธออยากเดินไปหาเขา อยากขอให้เขาหนีไปให้ไกลที่สุด แต่ยังไม่ทันขยับ เสียงศักดิ์ก็ดังขึ้นจากด้านหลัง คิดจะหนีไปหามันเหรอ เธอสะดุ้งหันมามอง ดวงตาของเขาแดงก่ำ น้ำเสียงสั่นแต่เต็มไปด้วยแรงโทสะ ฉันเห็นหมดแล้วนิดา กล่องของขวัญนั่น เขียนชื่อใครไว้ ใครเป็นคนเอามาวางไว้ที่หน้าบ้าน พี่ศักดิ์ ฟังก่อนนะพี่ นิดอธิบายได้นะพี่ อธิบายว่าไง ว่าลูกในท้องไม่ใช่ของฉันใช่ไหม เสียงของเขาดังก้องในความมืด นิดาทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลพราก เธอไม่พูด เธอไม่เถียง เพราะรู้ว่าคำโกหกต่อไปจะทำร้ายทุกคนมากกว่าเดิม พี่ศักดิ์ เธอสะอื้น หนูขอโทษ ศักดิ์ยืนนิ่ง ใบหน้าของเขาไม่มีน้ำตา มีเพียงความเจ็บปวดที่ฝังลึกในใจ เขาหันหลังกลับช้าๆ ก่อนจะพูดประโยคเดียวที่ทำให้หัวใจของเธอแทบแตกสลาย ตั้งแต่พรุ่งนี้ไป ฉันไม่อยากเห็นหน้าของมันอีกในบ้านหลังนี้นะ วันที่ความลับหมดอายุ สายฝนตกหนักตั้งแต่เช้า บ้านทั้งหลังเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมแรงกับกลิ่นดินเปียกที่พัดเข้ามาทางหน้าต่าง นิดานั่งลงตรงโต๊ะกินข้าว มือกุมท้องที่เริ่มโตขึ้นชัดเจน ศักดิ์แต่งตัวเรียบร้อยแต่ไม่พูดกับเธอแม้แต่คำเดียวตั้งแต่เช้า สายตาของเขาเย็นชา เหมือนชายคนหนึ่งที่หมดศรัทธาในทุกสิ่ง บ่ายนั้นเสียงรถมอเตอร์ไซค์ดังมาหยุดที่หน้าบ้าน นิดาชะงักเมื่อเห็นว่าเป็นธันวา เขายืนอยู่ท่ามกลางสายฝน เสื้อเปียกแนบลำตัว มือถือถุงของใช้เด็กเอาไว้แน่น ก่อนที่เธอจะได้พูดอะไร เสียงของศักดิ์ก็ดังขึ้นจากข้างหลัง เอาของมาทำไมอีก เสียงนั้นดังจนฝนหยุดกลบไม่มิด ธันวาหันมาใบหน้าเรียบนิ่ง แต่แววตาไม่หลบ ผมแค่จะเอาของให้พี่นิด แค่ของใช้เด็ก ไม่ได้หมายความว่าอะไร ของใช้เด็ก แปลว่าแกมันเกี่ยวข้องกับเด็กในท้องนั่นสินะ ร่างกายกำยำของเขาข่มร่างช่างหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงนั้น นิดารีบออกมายืนขวางตรงกลาง ร้องเสียงสั่น พี่ศักดิ์อย่าทำแบบนี้เลย ได้โปรดเถอะ ไม่ต้องห้ามฉันนิดา ฉันอยากได้คำตอบจากมันตรงๆ นี่แกเป็นพ่อเด็กใช่ไหม ธันวากัดฟันแน่น เขามองหน้าของศักดิ์สายตาเต็มไปด้วยทั้งเจ็บและกล้า ถ้าผมตอบว่าใช่ พี่จะทำยังไงล่ะ เสียงนั้นทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่ง นิดาทรุดลงกับพื้น มือกุมท้อง น้ำตาไหลพราก ศักดิ์ชะงักไป ดวงตาเบิกกว้าง ร่างสั่นเทา เขาหัวเราะออกมาเบาๆ เสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความเสียใจมากกว่าความโกรธ ก็ดี ดีมากด้วย อย่างน้อยฉันก็รู้แล้วว่าถูกสวมเขามาโดยตลอด ธันวาก้าวเข้ามาอีกก้าว เขาไม่ได้หลบ ไม่ได้อธิบาย เพียงพูดช้าๆ ด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ผมไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องนี้มันเป็นแบบนี้ แต่ผมรักพี่นิด และผมจะรับผิดชอบทุกอย่าง เสียงหมัดกระทบเนื้อดังปัก ศักดิ์ต่อยเต็มแรง ธันวาเซถลาไป แต่ก็ไม่ได้ตอบโต้ อย่าพูดคำว่ารับผิดชอบกับเมียของฉันอีก ศักดิ์ตะโกน น้ำเสียงแตกพร่า แกทำลายบ้านฉัน แกพรากศักดิ์ศรีของผู้ชายไป นิดารีบเข้ามากอดศักดิ์เอาไว้ทั้งน้ำตา พอเถอะพี่ศักดิ์อย่าทำร้ายใครเลย หนูผิดเองทุกอย่าง ศักดิ์หายใจแรง มือสั่น เขามองทั้งคู่ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด จนพูดไม่ออก เขาก้าวถอยหลังทีละก้าว ก่อนจะพูดประโยคเดียวเสียงสั่นพร่า อยู่กันให้ดีนะ แต่ฉันจะไม่อยู่ในบ้านหลังนี้อีกต่อไป แล้วเขาก็หันหลังเดินฝ่าสายฝนออกไป โดยไม่เหลียวกลับ ธันวาเช็ดเลือดที่มุมปาก ลุกขึ้นช้าๆ มองนิดาที่นั่งร้องไห้กลางพื้นไม้ เขาก้มลงข้างๆเธอ วางมือลงบนมือที่กุมท้องเบาๆ ผมขอโทษ ผมแค่ไม่อยากให้ลูกโตขึ้นโดยไม่มีพ่อ นิดาส่ายหน้าร้องไห้หนักกว่าเดิม แต่เราเพิ่งทำให้เขาต้องอยู่คนเดียว เสียงฝนยังคงตก กลิ่นดินเปียกปนกลิ่นน้ำตา และในเงามืดของบ้านหลังนั้น ความรักได้กลายเป็นบาปโดยสมบูรณ์ หลังจากคืนนั้นศักดิ์หายไปโดยไม่ทิ้งร่องรอย เสื้อผ้าหลายชุดในตู้หายไป รถกระบะของเขาก็ไม่อยู่ในโรงจอด ในบ้านมีเพียงความเงียบที่ดังยิ่งกว่าเสียงพายุเมื่อคืนนี้ นิดานั่งกอดเข่ากลางห้องนั่งเล่นที่เย็นเฉียบ แสงเช้าอ่อนๆส่องผ่านม่าน มันควรเป็นแสงแห่งชีวิตใหม่ แต่กลับกลายเป็นแสงที่ตอกย้ำความว่างเปล่าที่เหลืออยู่ ธันวายืนอยู่ไม่ห่าง เขาพยายามจะพูด แต่ทุกคำมันติดอยู่ที่ลำคอ เพราะไม่มีคำไหนจะลบภาพชายคนหนึ่งที่เดินจากไปได้ เวลาผ่านไป3 วัน พนักงานไปรษณีย์นำซองจดหมายมาวางไว้ที่หน้าบ้าน ชื่อผู้ส่ง ศักดิ์ นิดามือสั่นขณะเปิดซอง ในนั้นมีเพียงกระดาษแผ่นเดียว ตัวอักษรของเขาเขียนด้วยลายมือที่คุ้นเคย นิดา ฉันคิดวนอยู่หลายวันว่าควรเกลียดเธอดีไหม ควรโกรธ ควรแค้น หรือควรสาปแช่ง แต่พอได้ยินเสียงฝนเมื่อคืน ฉันกลับคิดถึงวันที่เรารู้จักกัน วันนั้นเธอยังหัวเราะให้ฉันได้ทั้งวัน ฉันรู้ลูกในท้องอาจไม่ใช่ของฉัน แต่เขาก็เกิดจากคนที่ฉันรักที่สุด ถ้าจะให้เรียกว่าบาป ฉันก็ยอมแบกไว้กับเธอ เพราะฉันก็มีส่วนผิดที่ปล่อยให้เธอเหงาจนเรื่องนี้เกิดขึ้น ฉันจะไม่กลับไป แต่ฉันจะไม่เกลียดเธอ ขอให้เธอเลี้ยงลูกให้ดี ไม่ว่าพ่อเขาจะเป็นใคร ขอให้เขารู้ว่ามีคนชื่อศักดิ์ที่เคยรอให้เขาเกิดมาเหมือนกัน ลาก่อน นิดา ศักดิ์ นิดาอ่านจดหมายจบ น้ำตาไหลพรากจนตัวสั่นเทา เธอแนบจดหมายไว้ที่อก แล้วร้องไห้จนเสียงขาดห้วง ศักดิ์ ขอโทษ หนูขอโทษจริงๆ ธันวาก้าวเข้ามากอดเธอจากด้านหลัง เขาไม่ได้พูดอะไร เพราะรู้ว่าไม่มีคำใดจะปลอบเธอได้ดีไปกว่าความเงียบ เขาให้อภัยพี่แล้ว ธันวากระซิบเบาๆ แต่พี่ให้อภัยตัวเองไม่ได้นะ เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ นิดายังคงเก็บจดหมายนั้นไว้ในกล่องไม้เล็กๆข้างเตียง ทุกครั้งที่มองมันเหมือนเตือนว่าบางครั้งมันจบลงด้วยการยอมให้อีกคนมีชีวิตที่ดีกว่า เธอเริ่มกลับมาทำสวน เลี้ยงตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างเงียบๆ ธันวาคอยอยู่ห่างๆ ช่วยเหลือในทุกอย่าง แต่ไม่เคยก้าวข้ามเส้นที่เธอขีดไว้ วันหนึ่ง ขณะที่เธอก้มรดน้ำต้นไม้ เสียงเตะในท้องทำให้เธอเงยหน้าขึ้น ยิ้มทั้งน้ำตา ลูก แม่จะเล่าให้หนูฟังนะ ว่าครั้งหนึ่ง แม่เคยทำผิดพลาด แต่ก็เคยรักอย่างสุดหัวใจ